ขณะนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับ
ตั้งใจรับพรนะครับ พวงมาลัยคล้องแขนคล้องแขนตัวเอง พวงมาลัยคล้องแขนตัวเองแล้วพนมมือนะครับ
นะนี่ก็ พี่ๆท่านมีพระพุทธรูปนะครับมา ถวายใช่ไหมพี่ถวายอ่าพี่ๆท่านถวายนะครับ อ่าเราเตรียมหลบเลยนะครับถ้าท่านถวายนี่
พวงมาลัยให้คล้องแขนนะครับแล้วก็ยกน้ำเลยไม่ต้องห่วงพวงมาลัยห่วงบุญนะครับห่วงบุญ
นะครับนี่ก็เป็นภาพที่งดงามนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ
จ้าครับจ้าครับ จ้าครับประเคนหลวงตาครับ
สาธุครับผม อ่ะคุณหมอ ขึ้นรถนะครับเนาะ เอาเอาเอาเก้าอี้ไปไว้เพิ่นเนี่ย อ่า ก็สาธุอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ พี่จับน้ำไปด้วยนะพี่นะ เอาเอาพวงมาลัยใส่แขนไว้แล้วก็จับน้ำนะพี่นะเอาคล้องในแขนเลยพี่เออแบบนั้นนะพี่แล้วยกน้ำเด้อยกได้ไหมถ้ายกไม่ได้ก็จับไว้ได้นะพี่นะ
ด้านหลังก้มเข้ามาเลยครับด้านหลัง ด้านหลังชิดเข้ามาเลยครับด้านหลังชิดเข้ามาเลย เอาเสื้อออกจากหัวครับเอาเสื้อออกจากหัว เอาเสื้อออกครับเอาเสื้อออก พวงมาลัยห้อยแขนไว้ไม่พนมมือพวงมาลัยครับห้อยแขนห้อยแขน พวงมาลัยห้อยแขน
ครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านไม่เคาะครับท่านไม่เคาะกระเป๋าสตางค์นะครับ ท่านไม่เคาะครับผม พี่ถอดหมวกให้เด็กด้วยเด้อ เดี๋ยวหลวงตาจะให้พรครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับนี่ก็คือบรรยากาศช่วงบ่ายนะนะครับ ก็เยอะมากนะครับพี่น้องชาว อำเภอแม่สอด นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับก็ พี่ๆท่านมี พระไตรนะครับ ไตรจีวรนะครับมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ นะครับเนาะ เตรียมยก
ของขึ้นครับยกของขึ้นเอาเอาเอากระเป๋าไม่ไปข้างๆครับแม่จ๋า ครับผม อันนี้แม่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 ห้อยอย่างนี้แหละต้องแล้วแม่ยกขึ้นมาครับแม่ยกขึ้นมาครับ
นี่คนท้องครับ
พวงมาลัยยกน้ำลงตรงนี้ยกน้ำเออนั่นแหละแค่นั้นเองยกขึ้นเลย ยกสูงยกขึ้นเลยนั่นแหละสาธุอธิษฐานบุญเอาเด้อเด้อ แค่นั้นเองนะครับ ขอบุญกุศลจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะ
คุณหมอท้องหนึ่งนะ คนท้องหนึ่งท่านนะครับ คุณหมอท้องหนึ่งนะครับนี่ นี่ พี่วางวางน้ำลงเลย
ท้องหนึ่ง
อ่าท้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีนมขนมนมเนยมาให้ อ่ามงคลของหลวงตานะพี่เด้อ
เอาคนท้องหนึ่งคนเอานมให้หน่อยจ้ะ
คุณหมอท้องท้องหนึ่งคน อันนี้คนนี้คนนี้คุณหมอนี่คนแม่ตรงนี้ อ่านะครับ ท้อง นะครับเรา เอาเอาน้ำไปดื่มด้วยนะพี่เด้อเป็นมงคลนะครับเอาน้ำกลับไปดื่มด้วยนะครับ อ่ามีอีกท่านหนึ่งนะครับมีอีกท่านหนึ่ง นะครับ
พระไก่พระไก่ พระไก่พระไก่พระไก่น้ำผึ้ง พระห้าพรรษาครับพระไก่น้ำผึ้ง พระไก่น้ำผึ้งมาเลย สีเหลืองอะไร
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
แค่น้ำวางโทรศัพท์ด้วยนะครับจากน้ำ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม
ให้จะเดินผ่านหน้าออกเลยเอาพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยออก เอาพวงมาลัยออกครับพวงมาลัยออก
ครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมยกรอท่านนะครับผม
อ่าทั้งหมดนะลูกยกมาลูกยกมา
อ่า
ยกมาครับ ยกนั่งขึ้นมาครับยกนั่งขึ้นมาครับ ยกเหมือนนะครับ
เตรียมพร้อมไหมนะครับพี่ พวงมาลัยคล้องแขนนะครับ
แบมือลูกแบมือลูกแบมือ
อนุโมทนาเอาบุญอย่างเดียวก่อนนะครับนะถ้าพ่อหัวออกเลยลูกถ้าพ่อหัว
ไม่ต้องไม่ถึงคุณหน้าครับมาแขนของไว้หลวงตาเคาะแล้วพุ่งปล่อยปล่อยมือนะครับนะ
นะครับนี่ก็ บรรยากาศด้านหน้านะครับเนาะ บรรยากาศด้านหน้านะครับที่ญาติธรรมท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่ก็จะเลี้ยวนะครับจะเลี้ยวข้างหน้านี้นะครับ สองแพ็คยกไว้นะครับอ่าสองแพ็คจับไว้นะครับไม่ต้องยกนะครับพี่ แพ็คเดียวยกไว้ยกได้เลยนะครับ อ่าส่วนด้านหน้านี้ก็มีตะลุงนะครับมาแนะนำญาติธรรมของเราอยู่ด้านหน้า
ได้ซ้ายก็ได้ครับ
อ่านะครับ
ขวาผ่านอยู่ใส่ที่ไหน เออ มันผิดนะ เดิมเดิมทีผมไม่ทำแบบนี้ครับ ผมไม่พลาดตรงนี้เลย เนี่ยผมไม่ทำแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะดีนะดีเพราะว่าหลวงตาจะได้เคาะด้วยเนี่ย แต่ทีนี้มันมีคนเอาตังค์ไปใส่ในนี้ไอ้ดิ เขาก็เลยบอกเอาไปไว้ข้างนอกดีกว่าผมกระเป๋าแล้วเอาไปไว้ข้างนอก
พี่ ตั้มดั้มซิ่งครับผม
เอาตังค์มาใส่
ครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ จุดนี้จะเลี้ยวนะครับจะเลี้ยว จะเลี้ยวจุดนี้ เลี้ยว แมนตัวเลี้ยวนี่แล้วนี่ ฮะ ครับน่าจะเข้าไปอีกไม่ไกล ซื้อมาจากไหนนะ
ฮะ
ซื้อชื่อว่าอะไร
โรงเรียนมณีอะไร
มณีไพศาล
โรงเรียนมณีไพศาล มณีไพศาล
อ๋อ
สระไอ
โรงเรียนมณีไพศาล
เรือ
อ่าหลวงหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธ
เสือนอนหนูนอนเนนกะลัน
นะครับ ท่านพักจำวัดที่โรงเรียนมณีไพศาล อ่าซึ่งอยู่ด้านในนี้นะครับตอนนี้ญาติธรรมท่านก็มารอยาวเหยียดเลยนะครับนี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ